พระเอกกับนางเอกของเราก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าเป็นพี่น้องในสายเลือดแต่พอคุณแม่เสียไปคุณพ่อก็ได้บอกความจริงซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนเสียใจมากนะครับเพราะว่ารู้ความจริงในวันที่สายไปแล้วนั่นเองนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกของเราเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเกิดซึ่งมันเองก็ไม่ได้กลับมาค่อนข้างจะนานมากเลยนะครับแล้วเหตุผลที่พระเอกของเรากลับมารอบนี้เพราะว่าคุณแม่ของมันได้เสียชีวิตนั่นเองพอเดินเข้าบ้านมาได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ได้จ้าเอกกับทางพี่สาวนี่ครับซึ่งทางพี่สาวเองก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นี่ครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยพระเอกของเราเรียนอยู่ม.ปลายพี่สาวก็ได้ไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วพอพี่สาวเรียนจบนี่ครับเธอเองก็ได้แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลยนี่ครับก็เลยทำให้ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันนานมากเลยนี่ครับพระเอกของเราก็เลยออกลูกเขินอยู่นิดนึงแต่ทางพี่สาวก็ไม่ได้รู้สึกเขินนะครับยังมองว่าพระเอกของเรายังเด็กอยู่เหมือนเดิมนะครับจากนั้นทางพี่สาวก็เลยได้ถามนะครับว่าทำไมไม่พาแฟนมาด้วยล่ะพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเธอแพ้ท้องหนักมากก็เลยให้เธออยู่ที่นู่นนะครับแล้วแฟนพี่ล่ะทำไมเขาไม่มาด้วยเขางานยุ่งหนักก็เลยไม่ได้มาหลังจากทั้งสองคนคุยกันได้สักพักหนึ่งนะครับทางคุณพ่อก็ได้โผล่เข้ามากล่าวทักทายพระเอกของเราส่วนทางด้านนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปเตรียมชาให้นี่ครับพระเอกของเราก็เลยได้ถามคุณพ่อว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อสบายดีไหมผมไม่ได้มานานเลยทางคุณพ่อก็ได้บอกไปว่าฉันสบายดีส่วนเรื่องแม่แกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฉันเองทำใจได้แล้วอ๋องั้นก็ดีแล้วครับคุณพ่อพักผ่อนให้เยอะๆนะหลังจากพูดเสร็จพระเอกของเราก็เลยไปช่วยนางเอกของเราเสิร์ฟชานะครับก็คือตั้งแต่สมัยเด็กนางเอกกับพระเอกของเราเนี่ยสนิทกันมากนะครับไม่ว่าจะทำอะไรหรืออยู่ที่ไหนทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับซึ่งในตอนนั้นทางคุณพ่อก็ไม่ค่อยจะชอบใจนะครับก็พยายามห้ามทั้งสองคนว่าไม่ให้สนิทกันทางด้านพระเอกของเราก็เชื่อฟังคุณพ่อนะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราไม่ได้เชื่อฟังนะครับก็ยังทำตัวสนิทกับพระเอกของเราเหมือนเดิมพอตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับพระเอกกับนางเอกของเราก็แต่งตัวเตรียมที่จะไปงานศพคุณแม่นะครับแต่ว่าระหว่างนั้นพระเอกของเราก็แอบมองนางเอกอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็ได้เสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับนางเอกกับพระเอกของเราก็ได้มาช่วยกันจัดบ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งทางคุณพ่อก็เลยเดินออกมาพร้อมกับบอกกับทั้งสองคนนะครับว่าฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพอดีมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยจากนั้นทางคุณพ่อก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังนะครับว่าพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยไม่ได้เป็นพี่น้องกันซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทั้งสองคนก็ตกใจนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรจากนั้นทางด้านคุณพ่อก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่าตอนเด็กๆนางเอกกับพระเอกของเราเนี่ยเป็นลูกติดซึ่งพระเอกของเราก็เป็นลูกคุณพ่อนะครับส่วนนางเอกของเราก็เป็นลูกคุณแม่แล้วทั้งสองคนก็ได้มาชอบพอกันก็เลยได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันแล้วเรื่องนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็เคยได้คุยกันนะครับว่าจะบอกความจริงกับทั้งสองคนในวันที่เหมาะสมแต่ว่าวันนี้คุณแม่ก็ได้จากไปแล้ววันนี้มันก็น่าจะเหมาะสมแล้วที่ทั้งสองคนจะได้รู้ความจริงพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็คิดมากเรื่องเมื่อกลางวันนะครับเธอเองก็เลยมานั่งดื่มนะครับแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามานะครับนางเอกของเราก็เลยได้ชวนดื่มแล้วพอดื่มไปได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าผมจะได้พูดความรู้สึกของผมจริงๆสักทีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะรู้ทันนะครับก็เลยได้บอกไป ว่านายจะพูดอะไรนะยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกนะแต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมหยุดนะครับก็เลยได้บอกไปว่าพี่เองก็น่าจะรู้นี่ครับว่าผมคิดยังไงกับพี่แล้วเหตุผลที่ผมแต่งงานก็ไม่ใช่เพราะว่าผมรักเธอนะเป็นเพราะว่าตอนนั้นพี่แต่งงานไปแล้วผมคิดถึงพี่มากแล้วผมเองก็รู้สึกเหงามากผมก็เลยตัดสินใจแต่งงานหลังจากพระเอกของเราพูดจบโทรศัพท์นางเอกของเราก็ดังขึ้นนะครับเธอเองก็เลยเดินออกไปรับสายนะครับเป็นคุณสามีโทรมาถามว่างานเป็นยังไงบ้างนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละคุณเองก็ตั้งใจทำงานนะคะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายพระเอกของเราก็เลยได้แอบพูดประชดนะครับว่างานยุ่งขนาดนี้ยังมีเวลาโทรมาอีกนะนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าไม่ใช่หรอกที่เขาบอกว่างานยุ่งเนี่ยงานเขาไม่ได้ยุ่งหรอกเขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขาแล้วก็ผู้หญิงคนอื่นนะหลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็เลยเดินกลับมาดื่มต่อได้สักพักหนึ่งนี่ครับพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นให้ผมดูแลได้ไหมครับนางเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตอบนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาพระเอกของเราก็คุยโทรศัพท์อยู่กับคุณแฟนนะครับถึงทางคุณแฟนก็ได้ถามว่าจะกลับวันไหนพระเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าพรุ่งนี้เสร็จพิธีมันเองก็จะกลับเลยแล้วระหว่างที่พระเอกของเราคุยโทรศัพท์อยู่นี่ครับนางเอกของเราที่ทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านก็ได้แอบรู้สึกหึงพระเอกอยู่นะครับซึ่งพระเอกของเราก็รู้นะครับจากนั้นนางเอกของเราก็ได้บอกว่าเธอสองคนก็เข้ากันดีมากเลยนะไม่หรอกครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกหัวใจผมไม่ได้อยู่กับเขาหลังจากพูดเสร็จพระเอกของเราก็เลยจะเดินเข้ามาเปิดอันติแต่ว่าทางคุณพ่อก็ได้โผล่เข้ามาแล้วก็ได้ชวนทั้งสองคนมาดื่มชาแต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้มานั่งกับคุณพ่อนะครับนั่นเลยครับพระเอกของเราพานางเอกไปอีกห้องนึงนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนดึกพระเอกของเราก็เข้านอนเรียบร้อยนี่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันเองจะกลับบ้านส่วนทางด้านนางเอกของเราก็นอนไม่หลับนะครับเพราะว่ารู้สึกใจหายที่จะได้จากกับพระเอกของเราอีกครั้งหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้เข้ามาหานะครับจากนั้นพระเอกของเราก็ได้บอกกับนางเอกนะครับว่าเราสองคนแต่งงานกันนะนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าอย่าพูดแบบนั้นสินายกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะฉันเองก็ไม่อยากจะทำร้ายครอบครัวของนายแต่พี่เองก็รู้นี่ครับว่าผมรักพี่มากขนาดไหนฉันเองรู้แต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันจะทำยังไงฉันขอเวลาคิดหน่อยได้ไหมทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงให้นางเอกของเราเก็บไปคิดดูก่อนหนึ่งสัปดาห์ต่อมานะครับนางเอกกับพระเอกของเราก็ได้มาเยี่ยมคุณพ่อที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งพอพระเอกของเรานั่งลงนะครับทางคุณพ่อก็เลยได้บอกว่าทั้งสองคนคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อออกไปทำธุระก่อนจากนั้นทางคุณพ่อก็เลยได้เดินออกไปนี่ครับพระเอกของเราก็เลยได้ถามคำตอบจากนางเอกนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบตรงคำถามนะครับเธอเองก็ได้บอกไปว่าคิดถึงเมื่อไหร่เราก็มาเยี่ยมบ้านด้วยกันสินั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับสองเดือนต่อมาพระเอกของเราก็เพิ่งจะกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับเพราะว่าภรรยาเพิ่งจะคลอดลูกนะครับพระเอกของเราก็เลยไม่ได้กลับบ้านนานนะครับพอมาถึงก็ได้เจอกับนางเอกของเราซึ่งมันเองก็คิดถึงมากนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้กล่าวทักทายนะครับก็มีแฟนนางเอกของเราโผล่เข้ามานะครับแล้วก็ได้ทักพระเอกของเราว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะเข้ามาข้างในก่อนสิจากนั้นทั้งสามคนก็เลยเดินเข้ามาในบ้านพระเอกของเราก็เลยเปิดรูปลูกให้กับคุณพ่อดูนะครับซึ่งแฟนนางเอกกับคุณพ่อเนี่ยก็นั่งเห่อรูปหลานอยู่นะครับส่วนพระเอกกับนางเอกของเราก็มานั่งคุยกันอยู่อีกมุมนึงนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับพระเอกนะครับว่านายเห็นไหม ว่าคุณพ่อเขามีความสุขมากเลยฉันไม่อยากให้มันพังเพราะเราสองคนเพราะงั้นนายเชื่อฉันนะอย่างน้อยเราสองคนก็ยังได้เจอกันอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเชื่อฉันสักครั้งนะงั้นก็ตกลงตามนั้นก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมคิดถึงพี่มากนะพอได้ยินแบบนั้นนางเอกของเราก็เลยพาพระเอกของเราไปอีกห้องนึงนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนดึกแฟนนางเอกกับคุณพ่อก็ยังคุยเรื่องหลานไม่เสร็จนะครับแล้วทั้งสองคนก็นั่งดื่มด้วยส่วนทางด้านนางเอกของเราก็เอาเครื่องดื่มมาให้นะครับแล้วก็ได้บอกกับทั้งสองคนว่าอย่าดื่มเยอะสิเดี๋ยวก็ไม่ไหวกันหรอกทางคุณพ่อก็ได้บอกไปว่านานๆทีเจอกันหน้าไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ดื่มอยู่ที่บ้านตัวเองงั้นก็ตามนั้นเลยค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำเข้านอนก่อนนะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวนะครับแต่ว่าเธอเองก็ไม่ได้ไปไหนนั่นเลยครับนางเอกของเราไปหาพระเอกแล้วก็ได้บอกกับพระเอกของเรานี่ครับว่าวันนี้น่าจะมีเวลาเยอะเพราะว่าเขาทั้งสองคนดื่มกันกำลังสนุกเลยแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ